สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CatTery Figure นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวฟิกเกอร์จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันนะครับ วันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือ ตัวชื่อนี้ชื่ออะไรนะ อิโนะซึเกะนะครับ ตัวนี้ อิโนะซึเกะจากค่าย Champion Studio นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปไปเลยโอเคครับ งั้นเรามาดูหน้ากล่องกันก่อนดีกว่านะฮะ หน้ากล่องตัวนี้ก็จะเป็นรูปฟิกเกอร์นะ ก็คือจะเป็นมีพระจันทร์อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีสองหัวนะฮะ จะมีหัวหมูป่ากับหัวปกตินะครับ หัวปกติอยู่ด้านนี้นะฮะ นี่นะให้ดูกันก่อน นี่หัวปกติหล่อมาก นี่ก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบรูปในฟิกเกอร์นะฮะ ก็คือเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือแบบแค่เปลี่ยนหัวนะฮะ นี่แล้วข้างๆกล่องก็จะเขียนว่า Champion Studio นะฮะ คือชื่อค่ายนะครับ เป็นภาษาจีนเลยจะเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะฮะ ข้างบนข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ตัวนี้หนักน้ำหนักกล่องก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณสิบโลนะฮะ หรือประมาณไม่ถึงสิบโลอ่ะ มันก็ถือว่ายกได้มือเดียวอยู่นะฮะ ก็มันเบาอยู่อ่ะ แต่มือเดียวยกไม่ขึ้นนะครับเนี่ยหนัก เนี่ย โอเค งั้นเราก็ไปดูภายในกล่องเลยดีกว่านะฮะ จะเป็นยังไงกันบ้างไป นี่แกะเข้าไป อาจจะต้องยืนนะฮะ อึ๊บ ตัวนี้ก็แกะด้วยคนเดียวได้สบายนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะฮะ วิธีการแกะกล่องตัวใหญ่ก็อย่างนี้เลยนะ คว่ำมันออกมา นี่เสร็จแล้ว แล้วก็เอากล่องนอกวางไว้ดีๆนะฮะ กล่องนี้รักยิ่งชีพนะครับ กล่องห้ามยับนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะฮะ รัดไว้อันเดียวนะครับ แกะมาเลย แล้วก็เปิดข้างบนนี้นะฮะ เปิดมาก็จะเจอกับพระจันทร์ก่อนเลยนะครับ นี่พระจันทร์พระจันทร์นี่แบบเบามากนะฮะ ว่าข้างในมีไฟนะ เพราะว่ามีแจ็คตรงนี้เสียบอยู่ วางพระจันทร์ก่อน ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ อืม สามชั้น ชั้นนี้จะมีเอฟเฟกต์กับพระจันทร์นะฮะ เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เกลียวคลื่นนะฮะ คลื่นดาบนะครับ นี่ มีแผ่นหินกับแผ่นไม้ ไม่สิ ก้อนหินกับแผ่นไม้นะฮะ ติดกันมาด้วยนะครับ เหมือนตอนกำลังใช้ปานอยู่นะฮะ นี่ แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้ก็มีโคมไฟนะฮะ ติดกับพระจันทร์นะครับ เหมือนหน้ากล่องเลย นี่ตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอะไร อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะฮะ เก็บไว้เสียบเข้ากับฐานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ถ่าน เอ เอ กี่ เอ นะ เอ เอ นะฮะ สามก้อนนะครับ อันนี้เขาไม่ได้แถมมาให้นะฮะ ต้องไปซื้อแยกนะครับ อันนี้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หมดแล้วชั้นนี้ ต่อไปดูชั้นนึงดีกว่า ดีกว่า นี่ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ตัวนี้มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ เอฟเฟกต์กับแผ่นไม้นะฮะ แผ่นไม้นี้ก็น่าจะให้วางปกตินะครับ เพราะว่าไม่มีแม่เหล็กหรืออะไรไม่ให้ติดนะครับ แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ อันนี้ เอฟเฟกต์จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะครับ เอฟเฟกต์ดาบนะฮะ เหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นแบบแผ่นไม้กับก้อนหินติดมาด้วยนะครับ นี่ อาจจะยังไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้วางวางไว้ก่อน แล้วอันนี้ก็จะเป็นหัวนะครับ เป็นหัวปกติเลย อันนี้ นี่ อันนี้จะเป็นหัวปกตินะฮะ นี่ หน้าปกตินะครับ หน้าสวยมาก อันนี้ สวยไหม ก็สวยนะฮะ แต่เป็นแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ไม่ใช่ฐานสิ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้าย run number นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยี่สิบเก้านะครับ ไม่มีจำกัดนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวขึ้น insert ไว้ให้ดู นี่ โอเค ชั้นนี้ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูอีกชั้นดีกว่านะฮะ นี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นชั้นที่หนักที่สุดนะฮะ ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นชั้นฐานนะฮะ นี่ก็จะมีฐานกับตัวมารวมกันนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นตัวเป็นชั้นแล้วเป็นชั้น ไม่ไม่ อันนี้จะเป็นตัวนะฮะ แล้วก็ฐานนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวนะฮะ อันนี้คือหัวหมูป่าเลยนะครับ นี่มีแค่หัวนะฮะ ตัวหัวที่บอกเลยใส่หัวเนี่ยดีที่สุดหล่อมาก ถ้าใส่กับหัวนี้นะฮะ ฟิกเกอร์นี่ดูแพงขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่วางหัวนะครับ ก็คือแบบว่ามีสองหัวมาให้นะฮะ แล้วก็อีกอีกอันนึงก็วางหัวเข้าไปนะครับ นี่ใส่อย่างนี้ นี่ อันนี้อย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็เป็นตัวนะครับ นี่ให้ดูตัวก่อนเลยว่า ตัวใหญ่มากนะฮะ สเกลนี้ก็จะเป็นสเกลหนึ่งต่อหกนะครับ นี่ หนึ่งต่อหกก็ โอ้ ถือว่าตัวใหญ่มากนะฮะ เทียบกับฝ่ามือแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต่อไปก็ดูชิ้นสุดท้ายนะครับ นี่จะเป็นฐานแล้วนะฮะ อึ๊บ อุ้ย ฐานก็หนักพอสมควรนะฮะ เพราะเป็นเอฟเฟกต์เรซินนะฮะ ตัวนี้จะเป็นงานเรซินนะครับ เดี๋ยวฐาน ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเอากล่องออกไปก่อนดีกว่านะฮะ นี่เอาไป เก็บไปด้วย แกะถุงก่อนนะฮะ ถุงเนี่ยอันตรายนะครับ บางทีสามารถไปเกี่ยวกับแบบเอฟเฟกต์ชิ้นแหลมๆมันก็ไปเกี่ยวให้มันหักได้นะครับ อันตรายนะฮะ ต้องค่อยๆทำดีๆนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฐานทั้งหมดนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปในรูนี้นะฮะ แล้วก็จะมีไฟออกมาช่วงนี้ด้วย แล้วก็ตรงพระจันทร์นะครับ นี่ ฐานถือว่าสวยนะฮะ แล้วก็หนักมากด้วย ใต้ฐานก็จะ run number กับชื่อค่ายไว้นะครับ ก็คือ Champion Studio นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยี่สิบเก้านะครับผม นี่หน้าฐานก็เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค งั้นเราก็ไปประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ อันดับแรกนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะฮะ ที่ใส่แล้วมันไปต่อได้นะครับ เพราะบางชิ้นใส่แล้วมันไปต่อไม่ได้ก็ต้องแงะออกมานะฮะ แต่อันนี้คิดว่าน่าจะไปต่อได้คือเป็นพระจันทร์นะครับ นี่ใส่พระจันทร์เข้าไปก่อนนะฮะ พระจันทร์มันจะมีไฟนะครับ เดี๋ยวโชว์ไฟให้ดูก่อนเลยดีกว่า นี่นะฮะ เสียบเข้าไปก่อนนะฮะ โชว์ไฟก่อนอันดับแรก เสียบตรงนี้ข้างหลังนะฮะ นี่เสียบเข้าไปแล้วก็ลองเปิดนะครับ ไฟแปะ โอ้โห สว่าง แต่ข้างนอกมันดูเหลืองนะครับ งั้นเราก็ไป test ไฟกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะใช้ถ่าน เอ ทั้งหมดสามก้อนนะฮะ เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงตูดถ่านนะฮะ ไป งั้นเราไป test ไฟกันก่อนดีกว่า ดับไฟก่อน ดับไฟ เออ อีกอันนึง เออ นั่นแหละฮะ นี่นะครับ test ไฟ ไฟจะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ในกล้องมันจะเป็นสีแบบขาวๆนะฮะ ข้างนอกจะเป็นสีเหลือง เห็นแบบพระจันทร์สวยมากนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีไฟที่ฐานนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นโคมไฟน้อยๆนะครับ เก็บไว้ใส่บนเอฟเฟกต์นะฮะ เดี๋ยวให้ดูตอนจบนะฮะ จะเป็นยังไง ต้องแกะข้างล่างข้างในนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนจบนะครับ เอ งั้นเราก็ไปประกอบส่วนอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ ไป อันนี้ถอดออกก่อนนะฮะ อึ๊บ ต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ ตัวนี้ใส่ยังไง ใส่ตรงไหนได้ อันนี้น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว นี่นะครับ ถ้ามันเข้าล็อกของมันมันจะเข้าง่ายมากนะครับ นี่แล้วต่อไปก็ นี้ใส่ตรง ตรงไหนเอ่ย เว้ย ทำไมไม่เข้าล็อกอ่ะ สักครู่นะครับ มันไม่เข้าล็อก ขอใส่ผิดฝั่ง ต่อถูกฝั่งก็ไม่เข้าล็อกเหมือนเดิมเข้าใน นี่เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะฮะ เหมือนหน้ากล่องเลยนะครับ โอเคครับ นี่จะเป็นโคมไฟน้อยนะฮะ ก็คือข้างในจะเป็นถ่านแบบเหมือนถ่านนาฬิกานะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสวิตช์ข้างในนะฮะ เก็บไว้กดเปิดกดปิดนะครับ นี่กดเปิดก็ไฟน้อยๆฮะ ดวงจิ๋วๆนะครับ โอเค งั้นเรากดปิด ปิด ปิดยังไง นี่นะครับ ปิดได้แล้ว ตรงนี้ก็ใส่ตรง ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบโคมไฟน้อยๆนะฮะ แล้วต่อไปก็ใส่ตัวก่อนดีกว่านะครับ นี่ตัว ตัวใส่น่าจะยากอยู่นะฮะ มันไม่ยากเท่าไหร่แล้ว ปึ๊บ ดันเข้าไป นี่นะครับ ใส่ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ประกอบง่ายมากนะฮะ การประกอบนี้ให้เต็มสิบเลยนะครับ ประกอบง่ายมาก ใส่หัวจบครับ ง่ายมากนะฮะ ไม้อันนี้มันเป็นไม่มีแม่เหล็กให้นะฮะ คือจะวางตรงตรงไหนก็ได้นะครับ ก็คือไปแปะเสียบได้เลยนี่นะฮะ นี่จบแล้ว เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ดูโดยรวมกันก่อนดีกว่านะฮะ ตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะ นี่อะแดปเตอร์นะครับ เสียบ ชอบมากเลย ตัวนี้ไฟสวยมากนะฮะ ถ้าประกอบแล้วไม่มีไฟก็ถือว่าแบบก็ถือว่าสวยนะฮะ สวยประมาณแปดคะแนนนะครับ แต่ถ้าเปิดไฟแล้ว เอาเอาไปเต็มสิบคะแนนเลยนะครับ นี่ เปิดไฟแล้วสวยมากนะฮะ ตัวนี้ โอเคครับ เรามาพูดถึงโดยรวมตัวนี้กันก่อนดีกว่านะฮะ โดยรวมตัวนี้ก็ถามว่าสวยให้กี่คะแนนนะฮะ ก็ตอบได้เลย ถ้าเปิดไฟเนี่ยให้เต็มสิบเลยฮะ สวยมาก แต่ถ้าปิดไฟก็อยู่ประมาณสักแปดก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงให้เก้าก็ได้นะฮะ มันดูแปดแล้วมันดูแบบลำเอียงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตำหนิอะไรเลยนะฮะ มีตำหนิก็แค่หน้าตาคือหัวนี้นะครับ หัวนี้มันไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ มันไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะครับนี่ มันไม่ตรงกับต้นฉบับนะฮะ ตอนถ้าเป็นต้นฉบับจะดูน่ารักกว่านี้นะครับ หน้าตาแบบสาวๆนะฮะ นี่นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ราคาตัวนี้ถ้า pre-order อยู่ประมาณช่วง เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย นะครับ ราคา pre นะฮะ ถ้าตอนนี้ในกลุ่ม ซึ่งตัวนี้หายากมากนะครับ ก็อยู่ประมาณช่วงหมื่นต้นๆนะครับ หรือประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่นสองพัน นะครับ ราคาตอนนี้ก็คือแบบหายากแล้วนะฮะตัวนี้ ตัวนี้อาจจะผลิตมาอีกก็ได้นะครับ เพราะมันไม่เขียนคำว่า limited นะครับ ปกติจะมีคำว่า limited ผลิตเท่านั้นเท่านี้นะครับ แบบทั่วโลกหรือแบบเอเชียอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่อันนี้ไม่เขียนนะครับ ก็คือแบบ run number แค่ยี่สิบเก้านะครับ นี่ก็คือยี่สิบเก้าเลย จะมีกี่ตัวก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็คือจะผลิตเพิ่มหรือเปล่าก็บอกไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้สวยมากแล้วก็หายากมากนะฮะ เพราะในไทยจะเหมือนจะ pre กันน้อยนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกของค่ายนะครับ ก็คือ Champion Studio นะครับ นี่ ตัวแรกของค่ายถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีดาบอีกนะฮะ รอสักครู่ มันต้องมีดาบอีก นี่นะครับ ตัวนี้จะมีดาบสองอันนะฮะ ตอนแรกก็ว่าอยู่มันเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างนะครับ นี่ขาดดาบไปนี่เองนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ดาบมันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตามหน้ากล่องเลยนะครับ นี่ใส่อย่างนี้ นี่นี่นะครับ มันก็จะเป็นดาบแบบนี้นะครับ ที่มันจะมียึดไว้ก็คือจะเป็นช่วงนี้นะครับ เขาเรียกว่านะ ปลายผ้านะครับ มันจะยึดกับมือไว้นะครับ นี่ทำให้ไม่ไม่ร่วงนะครับ แล้วก็ข้างบนก็ใส่เหมือนกันนะครับ นี่ใส่เข้าไป ข้างบนนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับ ว่ามือมันจิ๋วมากเลย อ๋อแป๊บนึงนะฮะ ใส่ผิดนะครับ นี่อึ๊บ นี่นะครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะฮะ ถูกไหมเนี่ย ต้องดูตามหน้ากล่องนะฮะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยว ทำไมไม่เหมือนกันล่ะ แป๊บนึงนะครับ มันก็ มันต้องออกมาไหมอ่ะ เดี๋ยว มันเหมือนไหมอ่ะ เหมือนแหละ นี่จะใส่อย่างนี้นะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ดาบแล้วก็ดูเท่ขึ้นนะครับ เพราะถ้าตอนแรกก็ลืมนะฮะ หาดาบไม่เจอไปแอบอยู่แบบในซอกนะครับ นี่ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแค่ตัวแรกของเรานะฮะ ไม่ไม่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับ ก็คือเป็นงานเรซินนะฮะ ตัวแรกของเราก็คือตัวนี้นะครับ คลิปแรกด้วย ก็คือคานาโอะของเรานะฮะ ซึ่งใครอยากดูตัวไหนต่อไปก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ก็คือจะมี ตัวนี้จะเป็นชิโนบุแบบเรทสิบแปดบวกนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะเป็นมีดากิ แล้วก็ เนซึโกะเป็น Magic Cube นะครับ ก็คือลอตลีนะครับ แล้วก็จะมีซันนิสึตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้สวยมากบอกเลย สเกลหนึ่งต่อสี่ด้วยใหญ่มากนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้เล่นนะครับ นี่ตัวนี้นี่ใครยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นกันได้นะฮะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เงื่อนไขง่ายๆก็คือแค่ครบ พันห้าร้อย subscribe ก็จะสุ่มแจกนะครับ แค่คอมเมนต์ง่ายๆนะครับ ไว้ใต้คลิปที่แจกนะครับ ก็คือ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ แค่ แฮชแท็ก มิสซิรินะครับ เดี๋ยวจะสุ่มแจกนะฮะ ครบ พันห้าร้อย subscribe เมื่อไหร่ เราจะสุ่มแจกทันทีเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกเรื่อยๆนะครับผม ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย